การลองการล่ำมาดิเฮ็ดให้มันดีพี่ตังวนลำมวนกสนุกสุขต้องใส่ใบมาตะหอนลีลาการฟ้อนศิลป์การแสดงเพิ่นเว้าว่าให้มันดีการล่ำพะนะแม่คันเว้าบ่ดีมันผิดใจมูตัวละละอวดคมดูอวดเก่งจ้องห้องเสียดอกทองมาต่อแดงคือคังแนวน้ำดังมาต่อเข้มเฮาซิมเอาให้ติมสติมให้มันจังอยู่บ่แม่นผักอีตูยาโหใส่ถึงใบเบ้าความไหนละสีหนาปะปะละสีดังนางเบิดก้อนลำเพิ่นจังมาชนตินชอบทำคนละยำสอบตีตีบ่แม่นตีพวกงอคนสอสอบเถียงคนละอย่างคนนองคนส่องสารเสริญคนเรื่องเกินคนดื้อคนซื้อสอบข้อจริงโอ้ยหลามาแต่ใส่ ถ่ายรูปใส่ อีแม่อยู่ใส่ นางเป่าซาเลิง ครับ โอ้บ่เยี่ยมเลยปันถึงบังคับมาวะ <laughs> เพราะฉะนั้นคำโบราณพ้นจะมาเขาหำหมูอย่าเอาคันมาสอดตาบ่บอดจะเว้าหลายหน้าบ่ไล่อย่าเว้าใหญ่กากิดปิงมันบ่ค่าคอแห้งเหือคักแกงมามาลงกาดงสองน้องทอได้แป้งคำสมบ่มีก่อนในดีเจ็กมาเด้อนางลาก่อนได้พี่สีข้าทามาโลบ่มาเพิ่นตกลงมาจางวันนี้ เขาใส่กัน มาเด่นนอม น้อมเฮ โอ้ย ละนาง นี่ละธรรมดาการล่ำบางมือเป็นผมข่อยก็ว่าสามารถรับรองห้องโตใดปานมือถือมือล่ำดีนี่เฮ็ดจังไดมันกะคองแต่ยางซื่อๆเพิ่นก็ว่าฟอนถือมือเพิ่นมา ย่างขึ้นนั่นคือฟอนงามเทลาก็ยังว่าอีกอยู่คันมือถือมือเพิ่นมาบ่มาปานนี่เฮ็ดจังไดทั้งสักดินไตแต่ปานนั้นยังว่าบ่ลำบ่หาวอยู่เพราะฉะนั้นมันเอาในใหญ่บ่ได้แม่นบ่แม่เฮาเลี้ยงการร้องการลำมาต้องมีที่ดีที่สัวดอกอีพอที่สนะดีก็มีที่เสมอดีก็น้อยที่แพ้อยู่ก็ไหลมีเทื่อดีเทื่อไหลบานที่มาชี้มาพบบานกลางตูนแต่ก็ยังมีเถินที่ผู้ใดโดนบ่คนฟังได้บ่ดีแล้วก็ดีแน่ เอาเด้อหาคนฟังละพ่อแม่นมอย่องข้าวดีสัวไปว่าดีละแม่นมอได้สนกับมาท่านลำสำมือกับคนฟังนะพระลำลุงอันละผู้ละหาลังนี่ผู้ใส่ดีกับหมู่เพิ่นจังมาอันละบ่เฮินตามใจพุ่นอยู่คันเบาสู่ตามใจผู้มักอันของเซฟดูกับความสมัครจีเช็คกะสร้างแล้วผู้ตามแท้แต่กินดีกะแล้วเต้นดินสิ้นรูปสัมพันธ์ชินอูบางคนละประทานอันนั้นพอดึงมาจะผู้ดึงมาพอได้บ่เข้มใดไม่อร่อยฮิตดีบีเมื่อกันนั่นละพระรำดอกดังเดียวผู้ดึงเจาะแกงเปียวผู้ดึงมักแกงเผ็ดผักซีกินคือกันมักปะบะคนกำลังคนนั้นผักกระเดาตุ้มผมทอได้ได้กระบอมมีเปิดผักนานเดือกัดหัวกันละบะคาละซอยมาเดี๋ยวกะบะกินมาตานินผักบุ้งดุงกินเห็นเบื่อเฮินเดือเมียก็ดอกแก่นเล่นมาต้มจมหาผักเกษตรกับปานละแม่ถ้าจ้าเรามักเอาออมเทียมหมอมจิกเลงกับบะมิมเบาลุงเสาออกแกนสามกับลุงแกแต่ผักแว่นดึดแต่บ่ทำสื่ออยู่บ่ขาย เอาละการลำบ่พื้นลูกพ่อนี่ก็บ่เคยนี่นาดอกละไงกระสูมาแล้วน้อยกระสูคือเก่าเกิดเป็นไก่ก็ต้องชนมันบ่ตัวว่าเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ขึ้นสู้สังเวียนก็บ่เคยเห็นเด่นขึ้นถึงเวทีต้องว่าเห็นอีหลีอย่างเดียวเมื่อนี้ลำแบบใดลำแบบบัวเทียมน้ำหรือถึงว่าเทียมแก่นหรือสิฟาดกันอย่างสนันต่างไฟได้ขั้นนี้ต่างคนต่างเห็นดีมักไปคนกำถือว่าลำลำดีวิธีดีที่สัวผมรับรองว่าได้กระตามแท้แต่คนบาทจะนึงลำเรื่องหมีเรื่องคนก่อนหยาบสกปรกพวกตะโรแค่บตื่นมาย่อยองบาทจะนึงรับทะน้องมีกฎหมู่คนเขาไม่ชอบสกปรกโคไข่บัดย้ำเศร้าเก้าขวัญมาบ่มอนเดเดผสมคานสู่สีมากไปคนนู้สีรับรองจะได้ใดเอ้ยพอเอามาให้สองใบกับสิพุทธละใบดอกเข้ามาละเออขอบคุณครับผม โอ้มา มาคอยน้ำเนียผันว่าอีหละมอแค้นกระได มอแค้นบ่บ่เหลียจากคางแล้วมันขางเคียงที่พ่อโอ้เหลียอยู่จกอยู่ตอนละมอแค้นมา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 เออขอบคุณหลายๆได้พ่อเด้อ สาธุสาธุ ครับผมมักแบบใดขอเด้อพ่อเด้อขอมาโหลดหยอดเที่ยวเดี๋ยวขอได้เบิดมือละทำใบแดงแดงนี่ <laughs> เอาละเมื่อนี้หรือสิฟาดกันยาสนันตบายนะข้างนี้ต่างคนต่างกันดีมาไปคนกำเทือว่าลำลำดีวิธีดีที่สัวผมรับรองว่าได้กระตามแท้แต่คนบ้านเจ้าหนึ่งลำเลียงหมีเรื่องคนก่อนหยาบสกปรกพวกตะลุกแห่บาตื่นมาย่อยองบ้านเจ้าหนึ่งรับทน้องมีคนหมู่คนคำไม่ชอบสกปรกของให้บัดยามเศร้าเก้าคนมาบ่มนดีผสมคาน้องสู่สีมักไปคนนู่สีรับรองจะได้ใดบ้านเจ้าหนึ่งว่าลำสอลำใสเถียงกันสัดดาไปฮอดบาเฮดบาเฮบึนซื่นใจบ้านเจ้าหนึ่งผัดมาฟังบ่ได้จูดไล่ถามสิทธิ์มาเปิดไหลสั่งไหลลำไล่เที่ยวสอบแมนไพ่นอสีไปหูจอจังฟังยากเดี๋ยวกะลำแล้วเตยเลยเข่าใส่ก่อนลำบัดอยู่ต้องต้องไปสร้างลมดูมากูหน้าไพ่ถุงอาบซนคนเนื้อกะเป็นนินในพนมไพ่ไข่สวยลองเดือเมของซับบิกด้วยเพลงผมาแข่งขันบันจังหนึ่งแบบลำแบบนั้นเบิดในไพ่หูบ่าหมอรำบ่มีคู่รอกก่อกันจ้าจะตั้งตัวเล่นนาตาแนวสอนเล่นไพ่หินไปกับมาแรงนั่นนาหันเดบสู้หามาจางปัญจะบาลำเดืองเบิงไหลถึงสีเดซ้อนไหลพอแล้วเตบังเป็นมาเห็นดีกะดีน้ำสิประตูดีมาดีไปบ่ได้ดอกดีเต้าละพวกเขาบอนยอดีได้บอนได้